นะครับขอความร่วมมือนะครับ บริเวณถนนนะครับช่วยหลบนิดนึงนะครับช่วยหลบนิดนึงนะครับ ต้อนรับน้องๆนะครับ รับน้องนะครับ ถึงนะครับจะถึงแล้วนะครับอีกไม่เกิน200 เมตรนะครับเราจะถึงบริเวณยอดดอยแล้วนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นนะครับระวังนะครับระวัง ก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับถ้าไม่ไหวมาทางซ้ายมือนะครับ ไม่ไหวมาทางซ้ายมือนะครับมีทีมแพทย์พยาบาลนะครับคอยดูแลพวกเราอยู่นะครับ ถ้าไม่ไหวมาทางซ้ายมือนะครับไม่ไหวมาทางซ้ายมือนะครับถ้าไหวก็ขอความคึกคืนหน่อยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับไม่เกิน200 เมตรนะครับเราจะถึงยอดดอยแล้วนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ไม่ไหวไม่ไหวมานั่งก่อนนะครับไม่ไหวมานั่งก่อนนะครับ คณะเภสัชนะครับคณะเภสัชถ้าพร้อมนะครับ ขยายแถวแล้วก็ปลุกใจนะครับขึ้นต่อได้เลยนะครับ
พยาบาลยังไม่ไปครับยังไม่มาครับ
ถ้าไม่ขึ้นต่อเดี๋ยวจะร้อนนะครับ หลังจากนี้นะครับเภสัชนะครับจะขึ้นตามมาเลยนะครับเภสัชจะขึ้นตามมาแล้วนะครับ หลังจากที่แคมป์ขึ้นเรียบร้อยนะครับเภสัชมาแล้วนะครับเภสัชเตรียมพร้อมเลยนะครับ รอบนี้เป็นการขึ้น2คณะนะครับเป็นขึ้น2คณะ แมสคอมมาเลยครับแมสคอมนะครับ ถ้าอยากจะขึ้นด่วนๆก็มาเร็วๆนะครับ นะครับที่อยู่บริเวณโค้งขุนกันนะครับหลบด้วยนะครับ ช่วยหลบด้วยนะครับช่วยหลบด้วยมันมีรถข้างหลังมาแล้วครับ เภสัชออกตัวมาแล้วนะครับเภสัชออกตัวมาแล้วนะครับ แมสคอมนะครับ ตอนนี้เวลาทอง ทองนะครับ ตรงนี้นะครับรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ มาถึงก็ตั้งแถวในบริเวณจุดที่กำหนดเลยนะครับตั้งแถวไว้บริเวณจุดที่กำหนดนะครับ คณะเภสัชนะครับต่อไปนะครับจะเป็นแมสคอมนะครับ ต่อไปจะเป็นแมสคอมนะครับ แมสคอมนะครับ แมสคอมนะครับ ความเร็วสูง2คนนะครับ นะครับ นิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงปลายทางของพวกเรานะครับ สำหรับน้องๆถ้าไม่ไหวนะครับ มาทางซ้ายมือได้เลยนะครับตรงเต็นท์พยาบาลของเรานะครับ
ที่รัก number two you gone แต่เพลงเดี๋ยววันนี้นะ เนี่ย ไปเอาขึ้นรถ